เสาร์นี้ค่ะคำคำนี้เราได้ยินจนกระทั่งไม่รู้ว่าตกลงมันเพื่ออะไรกันแน่นั่นคือสารต้านอนุมูลอิสระวันนี้เราไม่ได้พูดแค่นั้นเราจะพูดว่าสารต้านอนุมูลอิสระกับการชะลอวัยเสาร์นี้เรามีเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริมและเวชสำอาง Dr.Sureerat Pracharktam สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่คะตกลงเราควรจะรับประทานตัวไหนดีที่จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระกับการชะลอวัย
อนุมูลอิสระใครๆก็รู้ว่ามันเกิดจากพวกสิ่งแวดล้อมทุกอย่างนะคะแสงแดดอะไรต่ออะไรเนี่ยมันจะมามีปฏิกิริยาเคมีกับร่างกาย เนื่องจากว่ามันจะเกิด oxidation process
ค่ะ
คือทำลายเซลล์โมเลกุลปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องมีเลขคู่นะคะมีอิเล็กตรอนเป็นเลขคู่
อืม ค่ะ
กลายเป็นเลขคี่พอคี่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะชอบไปจับกับเซลล์ต่างๆ เพื่อให้มันกลายเป็นตัวเสถียรคือเป็นคู่ไอการจับเนี่ยก็เกิด
ค่ะ
oxidation process มันก็จะไปทำลายเซลล์ของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นก็ทำให้พวกเราเนี่ยมีอายุเนี่ยแก่ก่อนวัยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะพยายามให้อิเล็กตรอนเป็นคู่เราก็ต้องพยายามหาสารเขาเรียกว่า
อ๋อ อืม
antioxidant ไปไปเป็นคู่กับมันสารกลุ่มเหล่านั้นก็ไม่ไปจับกับเซลล์ในร่างกาย
อืม เออ
เมื่อเราชะลอต้องการชะลอวัยเราควรจะเริ่มดูแลตัวเราเองตั้งแต่อายุ สามสิบ สามสิบห้า up นะคะในช่วงนี้เซลล์เริ่มแย่แล้วนะคะแต่นี้จะ
อืม ใช่อ่ะแล้วทานตัวไหน
ทานตัวไหนอันนี้เป็นเคล็ดลับล่ะจะแนะนำว่าอย่างนี้ค่ะขอให้ไปดูประวัติของครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ว่าครอบครัวเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายมีโรคอะไรที่ประจำตัวแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นประจำครอบครัวเรา
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
เบาหวาน
เบาหวานเราก็จะหาต้องหา antioxidant ที่ไปลดน้ำตาลได้ตัวนี้ก็คือ alpha lipoic acid กรณีถ้าหากว่าในครอบครัวมีปัญหาเรื่องตับไตนะคะสิ่งที่จะบำรุงตับไตได้ก็ควรจะดูแลด้วยพวกกลูตาไทโอนหรือพวกซิลิมาลีนหรือในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะก็ให้ไปเน้นพวกกลุ่มไฟเบอร์และในกรณีที่ครอบครัวเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกมะเร็งนะคะอาจจะไปพิจารณาพวก antioxidant ที่สกัดมาจากพวกมังคุดพวกทับทิมนะคะหรือพวกหญ้าปักกิ่งแต่นี้ถ้าเกิดคนคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ย
เป็นโรคหัวใจ
เป็นโรคหัวใจ
อ่า
อ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดโคเอนไซม์
ค่ะ
คิว สิบ นะคะ
โคเอนไซม์ คิวสิบ
ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เสริมพลังงานแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจได้รับออกซิเจน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะทำให้ไม่อ่อนเพลียถ้ากรณีกลุ่มที่ เรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีเป็นอัลไซเมอร์หรือเป็นพวก dementia ซึ่งก็เป็นกันเยอะแยะ
อัลไซเมอร์ อ่า
ตัวที่จะเป็น antioxidant และเข้าไปบำรุงสมองนะผ่าน blood brain barrier ได้อยู่ในร่าง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็คือตัว grape seed
อืม
extract นะสารสกัดมาจากพวก
อืม เมล็ดองุ่น
เมล็ดองุ่นซึ่งมันมีโปรแอนโทไซยานินแต่นี้ถ้าเกิดว่าในบ้านเนี่ยมีเรื่องปัญหาเรื่องสายตามากๆเลยนะคะพวกเบอร์รี่ทั้งหลาย
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งไบโอติน นี่พวกนี้จะช่วย astaxanthin ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง
วันนี้ต้องขอขอบคุณ DrSureeratเป็นอย่างยิ่งเพื่อมาให้ข้อมูลของเราเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระกับการชะลอวัยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ